สวัสดีตัวแทนทุกท่านนะคะ และแม่ค้าออนไลน์ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ อี พี ที่ สิบเจ็ด ค่ะ เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ ที่มีอนาคตไกลนะคะ ตัวนี้เลยฟิลเลอร์แบบทา HYA filler แฮวอนค่ะ จะไม่ให้บอกว่าสินค้านี้อนาคตไกลได้ยังไงคะหนึ่งจะบอกทุกคนเลยว่าล็อตแรกนะคะล็อตที่หนึ่งนะคะหนึ่งสั่งมาทั้งหมด ห้าพัน ขวดนะคะจะบอกว่าไม่พอขายค่ะ นี่ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยนะ หมดไปขนาดนี้นะคะ ทำไมฟิลเลอร์แบบทาตัวนี้ถึงขายดีรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเห็นผลรวดเร็วมาก นี่หนึ่งวางให้ดูเลยนะคะ นี่คือขนาดจริงนะที่ทุกคนจะได้นะคะ นี้เป็น packaging ด้านนอกนะคะ และอันนี้เป็น packaging ด้านในนะคะ เหมือนที่หนึ่งบอกว่าที่มันขายดียอดขายถล่มทลายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเห็นผลไวมากเอ่อตอนนี้นะคะ ระยะเห็นผลที่เห็นผลรวดเร็วที่สุดนะคือ สาม วันหลังจากการทาหลังตื่นและก่อนนอนของลูกค้าค่ะ หนึ่งแนะนำว่าบางท่านนะคะ โอเคหนึ่งเข้าใจก็อยากให้เห็นผลแล้วเนอะทาทั้งหน้า มันอาจจะไม่เห็น มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเห็นผลลัพธ์ไม่ชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราชินกับหน้าตาของเราทุกวันค่ะ แต่นะคะวิธีของหนึ่งนะคะ คือหนึ่งจะแนะนำลูกค้าและตัวแทนและตัวหนึ่งเองนะคะว่า ให้ใช้คือทาแค่ครึ่งหน้าก่อน ลองดูค่ะสัก สามถึงเจ็ด วันหรูเรื่องหรูเรื่องแน่ๆค่ะ คุณจะเห็นผลยังเห็นได้ชัดว่าสองข้างมันแตกต่างกันอย่างมากเลยนะคะ ใดๆก็คือทุกคนอยากรู้แล้วว่าไอ้ที่เห็นผลไวอ่ะมันช่วยเรื่องอะไรที่มันขายดีกันขนาดนี้ ฟิลเลอร์ไฮยาค่ะ ทุกคนน่าจะรู้ว่าฟิลเลอร์ที่ไปฉีดกันนะคะ เวลาไปคลินิกไปฉีดกันอะเข็มละซีซีละ หมื่นห้าพัน เนอะ ฟิลเลอร์ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเรื่องเติมเต็มให้หน้าตึงแต่ด้วยการฉีดถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ Haewon ออก hero product ตัวนี้มานะคะ ก็คือเป็นฟิลเลอร์แบบทา ไม่ต้องพึ่งเข็ม ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นแล้วค่ะ ขวดนี้ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น แต่ว่าผลลัพธ์ได้เหมือนที่ฉีดเลยนะคะ ช่วยเติมเต็มร่องลึกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาโบ ตีนกา ร่องน้ำหมาก หน้าเหี่ยวย่นนะคะเติมเต็มแล้วไม่พอช่วยยกกระชับไปอีกค่ะ เห็นผลจริงๆหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอารีวิวนะคะ มาแปะให้เลย ผับ ผับคือแบบโอ้ยจึ้งมาก จึ้งมาก สามวัน เจ็ดวันได้ขนาดนี้แล้วนี่ไม่อยาก ไม่อยากแบบ ไม่อยากแบบว่าถ้าถึงเดือนนึงรีวิวที่ลูกค้าส่งมาให้มันจะปังขนาดไหนนะคะ หนึ่งได้ใช้ตั้งแต่สินค้าก่อนออกขายนะคะ และตัวแทนแทบจะทุกคนได้ใช้ก่อนออกขายนะคะ ถึงกล้าที่จะแบบว่า ออกตัวแรงขนาดนี้เพราะสินค้ามันคุณภาพดีจริงๆนะคะเนาะนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่หนึ่งบอกนะคะใต้ตาโบใต้ตาลึกใต้ตาอ่อนล้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเติมเต็มได้ ร่องแก้มร่องน้ำหมากลึกช่วยเติมเต็มได้หน้าเหี่ยวหน้าอ่อนล้าหน้าย่นช่วยยกกระชับได้ตีนกาค่ะ อืมนี่สามสิบสามแล้วนะตีนกายังไม่มีเลยอะ อะไรอย่างนี้นี่แหละฟิลเลอร์แบบทาช่วยพวกเรานะคะให้พ้นให้รอดพ้นนะคะจากความเหี่ยวความชรานะคะได้ดีจริงๆทาทุกวันนะคะอย่าหยุดทาแล้วหน้าตึงนะคะผิวเด็กกลับมาจนคนทักอย่างแน่นอนไม่ได้ขายไม่ได้แบบว่าพูดโฆษณาให้ชวนเชื่อนะคะของอย่างนี้ต้องลองเองถ้าใครนะคะติดตามหนึ่งมาตลอดและทุกคนที่รู้จักหนึ่งดีนะคะจะรู้เลยว่าถ้าสินค้าไม่ดีจริงไม่เห็นผลจริงหนึ่งไม่ขายหนึ่งไม่ใช้อย่างแน่นอนและตัวหนึ่งเองนะคะเป็นคนแพ้ง่ายมากๆนะคะตัวนี้ยังเอาหน้าหนึ่งอยู่อะใช้แล้วสิวไม่ขึ้นอะผดผื่นไม่ขึ้นอะเออมันเอาอยู่จริงๆวิธีการทานะคะหนึ่งจะทาให้ดูนี่นะคะเป็นขวดปั๊มเนาะ เปิดออกมาค่ะแล้วก็บีบนะคะ เอาสักสองปั๊มก็ได้นะคะแต่หนึ่งอันนี้อันนี้งกบีบให้ดูก่อนเพราะว่าของหมดแล้วเดี๋ยวเข้าสิ้นเดือนอ่ะเราวอร์มครีมนะคะบนหลังมือก่อนแค่นี้ก็พอค่ะแล้วเวลาทานะคะก็คือปาดอย่างนี้นะคะปาดขึ้นค่ะย้อนนะคะอ่าปาดขึ้นปาดขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็แถบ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 แค่นี้ก็พอค่ะไม่ต้องแบบวนๆอย่างนี้นะคะเพราะว่าตัวเนื้อมันเป็นตัวเนื้อเซรั่มที่มันซึมไวอืมไม่ต้องนวดอะไรขนาดนั้นทาปาดปุ๊บปาดปุ๊บจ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 บแค่นี้ตบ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 เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับสกินแคร์ที่คุณใช้อยู่ด้วยกันได้เลยแต่ตัวนี้หนึ่งขอให้ลงเป็นตัวแรกหลังจากการล้างหน้าแล้วหากใครมีโทนเนอร์ใช่ไหมเช็ดทำความสะอาดอีกรอบก็ใช้ไปใช้โทนเนอร์เสร็จนะคะตามด้วยตัวนี้เลยอ่าลงเซรั่มก่อนลงครีมบำรุงนะคะเนื้อเซรั่มนะคะตัวแรกเลยนะคะไม่เห็นผล มาด่าได้เลยอ่ะเออมันดีจริงๆนะคะเนอะแต่ใช้แบบที่หนึ่งบอกแล้วกันจะได้ยิ่งเห็นผลไวๆค่ะใดๆก็คือวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำสินค้าที่มีคุณภาพดีและอนาคตอนาคตอนาคตไกลอีกหนึ่งตัวให้ทุกคนได้ทราบกันก่อนค่ะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวไปเองนะคะเนอะยอดขายถล่มทลายมากเนอะสำหรับทุกคนอยากจะรู้ราคากันแล้วแน่ๆเลยนะคะสำหรับราคาค่ะขวดนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโปรโมชั่นนะคะสองขวดเก้าร้อยบาทสามขวด หนึ่งพันสองร้อย บาทยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ส่วนลดอ่ะเก๋ๆปะล่ะแต่ทุกโปรโมชั่นทุกขวดนะคะส่งฟรีอีกแล้วแม่ค้าแฮวอนใจปล้ำอีกแล้วนะคะส่งฟรีไม่คิดค่าส่งค่ะติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายนะคะแฮวอนได้เลยติดต่อกับแม่ตัวแทนขายทีม White House ได้เลยนะคะหรือว่าจะซื้อกับหนึ่งก็ได้หนึ่งก็มีให้อยู่นะคะแต่ซื้อกับหนึ่งต้องเร็วนิดนึงนะคะเพราะของหนึ่งหมดไวค่ะอืมและสำหรับใครที่เห็นอนาคตชัดเจนแบบหนึ่งนะคะกับสินค้าตัวนี้อยากเป็นตัวแทนขายนะคะเปิดบินนะคะเพียงห้าขวดเท่านั้น ได้เป็นตัวแทนขายแล้วค่ะ ได้ลองใช้สินค้าเองด้วย ได้ได้ใช้ในราคาตัวแทนด้วย แล้วอีกสี่ขวดที่เหลือก็เอาไปขายนะคะ รับรองว่ารวยอนาคตไกลยาวๆอย่างแน่นอน เพราะว่าสินค้ามันเห็นผลลัพธ์จริง แก้ไขปัญหาให้คนได้จริงๆนะคะ เนอะ ยังไงก็ขายได้ขายดียาวๆ สินค้าเนี้ยมันแก้ปัญหาเรื่อง ความเหี่ยวความชราให้คนได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่คนไม่ต้องการอ่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ไม่มีใครอยากจะหน้าเหี่ยวหน้าแบบร่วงโรยหรอกเนอะ แล้วตัวเนี้ยมันมาช่วย ตรงนั้นได้ มันมาเป็นหนึ่งถึงเรียกว่า Hero Product ไง เออ มันมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อนาคตไกลแบบยาสีฟันแฮวอนอย่างแน่นอน ยาสีฟันแฮวอนปังแบบไหน ฟิลเลอร์แบบทาจะปังแบบนั้นค่ะท่านผู้ชม <laughs> วันนี้นะคะ เกริ่นเบาๆ เอาแค่แบบเป็นน้ำจิ้มเบาๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้อยากได้ใช้ได้ขายกันนะคะ หนึ่งรับรองความปังมหาศาลล้นหลามจะตามมาอย่างแน่นอน ขอบคุณแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านและตัวแทนทุกคนนะคะ รับรองว่าหน้าจึ้งไม่ต้องพึ่งเข็ม ผิวกลับมาเด็กอีกครั้ง และปังรวยกันยาวๆกับฟิลเลอร์แบบทา ฟิลเลอร์ HYA filler แฮวอนแน่นอนค่ะ